สวัสดีค่ะ พบกันในรายวิชาสังคมศึกษานะคะ วันนี้เราจะขึ้นหน่วยใหม่แล้วนะคะ ก็คือ เอ่อ สาระเศรษฐศาสตร์นะคะ กับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการผลิตสินค้าและบริการค่ะ การผลิตสินค้าและบริการ เรามาดูขั้นพื้นฐานก่อนนะคะ ก็คือปัจจัยการผลิต การผลิตนั้นคืออะไร ก็คือการนำทรัพยากรและปัจจัยการผลิตสินค้า มาผ่านกระบวนการแปรรูป ทำให้เกิดสินค้าและบริการขึ้นนะคะ อย่างเช่น ดูในรูปนี้นะคะ นักเรียนเห็นรูปแรกนี้ไหมคะ วัวที่เลี้ยงจากภาคการเกษตรนะคะ ภาคการเกษตรนี้ก็เลี้ยงวัวมา แล้วก็ วัวที่เป็นน้ำนมเนาะ ก็เก็บน้ำนมนี้ น้ำนมวัวไปขายให้กับโรงงาน ขายให้กับโรงงานแล้วโรงงานก็มีการผลิตสินค้า โดยผ่านกระบวนการแปรรูปจากน้ำนมดิบนะคะ ไปสู่ผลิตภัณฑ์นมต่างๆ เช่น นมกล่อง นมอัดเม็ด หรือโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็ขนสินค้าไปยังโกดังสินค้า เพื่อไปแล้วก็ส่งต่อกระจายสินค้าไปยังร้านค้าปลีกและผู้บริโภคนะคะ ให้ผู้บริโภคสามารถเลือกซื้อสินค้าได้ง่ายขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าประเภทการปัจจัยการผลิตนะคะ มีอะไรบ้าง ปัจจัยการผลิตก็คือสิ่งต่างๆที่นำมาใช้ในกระบวนการแปรรูปออกมาเป็นสินค้าหรือและบริการนะคะ สินค้าก็คืออาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ใดๆก็ตามที่เรามี อ่ะ อย่างเช่น ผลิตภัณฑ์นี้ ก็ได้นะคะ โออิชิ นี้นะคะ หรือบริการ บริการอย่างเช่นร้านตัดผมก็เป็นการแปรบริการ ร้านซักรีดนะคะ ก็ใช่เหมือนกัน อ่ะ เรามาดูว่าปัจจัยการผลิตของสินค้าและบริการมีอยู่สี่อย่างด้วยกันนั่นก็คือ หนึ่ง ที่ดิน สอง แรงงาน สาม ทุน และ สี่ ผู้ประกอบการ เรามาดูแต่ละอย่างกันเลยค่ะ ที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติ หมายถึงอะไร ที่ดินก็คือพื้นที่ที่ใช้ในการผลิตสินค้าและบริการ เช่น แปลงนาปลูกข้าว พื้นที่สวนยาง พื้นที่เลี้ยงปลา พื้นที่โรงงาน พื้นที่เลี้ยงสัตว์ หรือพื้นที่ตั้งร้าน พื้นที่ต่างๆที่ที่มีประกอบไปด้วยดินที่ดินที่ตั้งนะคะ เป็น ไว้เพื่อผลิตสินค้าและบริการ สอง แรงงาน แรงงานคือใคร ก็คือคนที่ใช้แรงกาย ความคิด สติปัญญาทักษะ และความชำนาญที่เขามีเนี้ย มาใช้ผลิตสินค้าและบริการต่างๆ เช่น พนักงาน คนรับจ้าง ต่อไปทุน ทุนคืออะไร ทุนคือวัสดุ อุปกรณ์ เครื่องมือ เครื่องจักร เครื่องใช้ ที่ใช้ในการผลิตสินค้านะคะ เช่น รถไถ เครื่องจักรแปรรูป อุปกรณ์สำนักงาน อ่ะ อย่างเช่นในรูปภาพนะคะ อาจจะมี อ่ะ รถแมคโคร เครื่องปั่น หรืออุปกรณ์ต่างๆ เป็นวัสดุอุปกรณ์จริงๆนะคะ ทุนไม่ใช่เงินนะคะ อ่า อาจจะมีใครใครตอบมาว่า เออ ทุนก็คือเงิน แต่ในทุนในปัจจัยทางเศรษฐกิจ เอ่อ ในเศรษฐศาสตร์นะคะ ไม่ใช่เงิน ทุนไม่ใช่เงินนะคะ อ่ะ เงินก็จะเราก็จะใช้เรียกว่าเงินทุนนะคะ แต่ทุนจริงๆก็คือเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการมาผลิตสินค้าและบริการนะคะ ต่อไปผู้ประกอบการ คือผู้ที่ดำเนินการผลิตสินค้าและบริการ และนำปัจจัยการผลิตที่ดิน ทุนแรงงานมาผ่านกระบวนการมาผลิตสินค้าและบริการนะคะ โดยจะเป็นเจ้าของโรงงานหรือเจ้าของบริษัท เจ้าของร้านค้าก็ได้นะคะ อันเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลย อ่ะ อันนี้คืออะไรคะ ชานมไข่มุก ชานมไข่มุก เราก็มาวิเคราะห์กันว่าชานมไข่มุกที่ดินคืออะไร แรงงาน ทุน ผู้ประกอบการคืออะไร อ่ะ ที่ดินก็คือที่ตั้งร้านชานมไข่มุกนะคะ แรงงาน แรงงานล่ะคะ แรงงานก็คือพนักงานขาย หรือพนักงานชงชาก็ได้นะคะ ทุน ทุนคืออะไรคะ ทุนบอกแล้วว่าทุนคือวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ อ่า เป็นอะไรได้บ้าง เป็นเครื่องชงชา ไข่มุก เป็นแก้ว เป็นหลอด หรือเป็นผงชงชา เป็นผงชาต่างๆก็ได้นะคะ และผู้ประกอบการคือใคร คือเจ้าของร้าน อ่า เดี๋ยวดูตัวอย่างต่อไปเลย อันนี้คืออะไรคะ ซูชิ ซูชิ แล้วที่ดิน แรงงานทุนผู้ประกอบการของซูชิ คืออะไร ที่ดิน ที่ดินนั้นก็คือที่ตั้งร้านซูชินั่นเองนะคะ และแรงงานล่ะคะ แรงงาน แรงงานก็คือพนักงานขาย หรือพนักงานปั้นซูชิก็ได้ ห่อซูชิก็ได้นะคะ ทุน ทุนในการทำซูชิ ก็คือข้าว อุปกรณ์ทำซูชิต่างๆ หน้าซูชิต่างๆ นั่นก็ถือว่าเป็นนะคะ ต่อไปผู้ประกอบการก็คือ เจ้าของร้านอ่าเก่งมากเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะมีการบ้านเพียงอยู่สองหน้านะคะ แบบฝึกหัดเสริมทักษะในหน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดและหนึ่งร้อยสิบแปดให้นักเรียนเลือกทำหน้าใดหน้าหนึ่งนะคะ จะทำหน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดก็ได้หรือทำในหน้าหนึ่งร้อยสิบแปดก็ได้นะคะ โดยที่ให้นักเรียน ทำตามที่ครูพาพานักพานักเรียนยกตัวอย่างทำเมื่อสักครู่นะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะและอย่าลืมส่งงานด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว ก็ถ่ายรูปนะคะแล้วก็ลงลงในไลน์กลุ่มแอดลงในอัลบั้มของเราเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ